ขอต้อนรับคุณนุ้ยปิยลักษณ์ partner ยันฮีค่ะ สวัสดีค่ะ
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 เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ตัวนี้จะเป็นยันฮีพรีเมียมเซรั่มค่ะ เป็นสูตรที่ผู้เชี่ยวชาญคิดค้นโดยเฉพาะเพื่อผิวหน้าของคนไทย ที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดู กระจ่างใสขึ้นค่ะ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจารย์คิดค้นสูตรมาให้สำหรับคนที่มีปัญหากับเขตร้อนนะประเทศไทยมลภาวะแสงแดด
อืม อืมฮึ
แล้วก็แบบอย่างตอนนี้เป็นแบบผื่นแมส
อืมฮึ
แพ้แมสอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
สามนะคะ ข้อดีของตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็คือว่าหลังจากที่คุณสั่งซื้อไปแล้วเนี่ย จะได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญจากยันฮีโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืมฮึ
เราจะมีทีมที่ train train
ตามผลด้วยนะ
น้องๆ แอดมิน แล้วก็ follow up ตลอดเวลาเพื่อที่จะได้ให้เกิดผลลัพธ์
อืม
ส่วนผสมมันมีอะไรบ้างคะ
สารสกัดในเซรั่มยันฮีนะคะ ก็จะมีตัวริคอไรตัวชะเอมเทศ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ tranexamic acid นะคะ สารสกัดเข้มข้นตัวนี้ที่มีการรับรองว่าช่วยดูแลบำรุงฝ้าแดดอย่างเห็นผลและเป็นที่น่าพอใจค่ะ ช่วยให้ฝ้ากระดูจางลงนะคะ ผิวกระจ่างใสขึ้นและลดริ้วรอยที่เกิดจากสิวค่ะ ผลลัพธ์ดีขนาดนี้เพราะเราดูแลปัญหาที่ต้นเหตุไปพร้อมกับการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำค่ะ
ถ้างั้นตัวของเนื้อเซรั่มเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเซรั่มก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นพรีเซรั่มนะคะนี่ค่ะพี่สุเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลองหน่อยค่ะ
เข้าทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เป็นเจลแบบใสๆเหรอคะ
คุณแม่
ใสๆเลยค่ะใสๆ
เป็นใสๆ
อ๋อเป็นเซ
ค่ะ
อ๋
รั่ม
เป็นพรีเซ
อ
ส่งทางโน้นลองด้วยค่ะ
รั่ม ตัวนี้จะซึมได้เลยค่ะ
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เป็นพรีเซรั่มใช้ก่อนอ่าครีมทุกตัวได้เลยค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ใช้ได้หมดตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง หรือผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ปัญหาฝ้ากระจากแดดจุดด่างดำหรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ก็จะเลยเป็นแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
แล้วเราใช้ตอนไหนบ้างคะคุณนุ้ยขาเวลาใช้
ทาก่อนนอนค่ะ และตอนเช้าได้เลย
เช้ากับก่อนนอน
ก่อนแต่งหน้าเหรอฮะ
ก็คือเวลาเราทำหน้าเราให้สะอาดก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะอ่าอ่าหน้าเราสะ
เอาของดีเข้าหน้าก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรกค่ะ
เออ
คุณแม่มันมันไม่เหนียวเนอะหนะด้วยชอบที่มัน
เนาะ
ซึมง่ายอ่ะตั๊ก
เมื่อกี้มันซึมเลยอ่ะ
ซึมเข้าไปเลยอ่ะอืม
ดีชอบแบบนี้มันเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากเลยนะ
ใครที่ไม่มีเวลาไปดูแลผิวหน้าทางยันฮีก็ทำตัวนี้มาให้แล้วค่ะ
เออ
คุณอยู่ที่บ้านกดโทรศัพท์สั่งได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีทางอาจารย์
อืม
แล้วก็ทีมผู้ support ดูแลให้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ
อืม งั้นแสดงว่าคุณสามารถที่จะติดตามผลคือคุณซื้อไปแล้วพอคุณใช้คุณมีปัญหาสงสัยอะไรคุณก็สามารถที่จะโทรมาคุยกับบรรดาทีมหลังบ้านแอดมินได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็จะคอยตอบคอยแนะนำ
ดู ดูแลตลอด
เอาละถ้ามาขนาดนี้เนี่ยคุณนุ้ยแล้วก็ยันฮีต้องจัดโปรเด็ดๆแน่ๆ
สำหรับวันนี้นะคะในรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะโปรโมชั่น จัดให้พิเศษสุดๆเลยค่ะ ราคาเต็มนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าอยากจะให้คุณลูกค้าได้ใช้ของดีค่ะ โปรนี้นะคะ สามพันห้าร้อยสี่สิบ หก ขวดได้ หก ขวดนี้เลยนะคะ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตกเฉลี่ยขวดละไม่เกิน สามร้อยยี่สิบ บาท เอาไปใช้แบบทาฟินๆกันทั้งครอบครัวได้เลยค่ะจำกัด หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเลยค่ะ สินค้าตัวนี้ไม่มีวางจำหน่ายที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าที่ไหนๆ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบออนไลน์โดยเฉพาะเลย
บอกก่อนเลยนะว่าทั่วไปเนี่ยไม่มีขาย
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสั่งอยากจะซื้อต้องซื้อในรายการผู้หญิงทำมาหากินตอนนี้
ไม่ต้องบึงไปที่ยันฮีนะคะไม่มีนะคะ
ไม่ต้องค่ะ
ออนไลน์เท่านั้นในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
ใช่
นอนรออยู่บ้านเลยค่ะ
ใช่
สวยเลย
เซรั่มตัวเนี้ยเปิดตัวได้ไม่นานแบบคนแบบรีวิวเยอะมาก
ใช่ ยอดขายถล่มทลายมากค่ะพี่สุเพิ่ง
ผลตอบรับดีมากใช่ค่ะ
อืม
ฉลองหนึ่งล้านชิ้นไป
โอ้โห
ว้าว
เมื่อเดือนที่แล้วสินค้าตัวนี้นุ้ยย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าไม่มีวางจำหน่ายที่โรงพยาบาลหรือที่อื่นๆ คุณสามารถสั่งออนไลน์ได้เท่านั้น
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้โปรดีๆโปรเด็ดๆแบบนี้
อยากอยากให้ลองใช้กันจริงๆค่ะ จะประทับใจมาก
แต่โอ้โหแบบเนื้อสัมผัสดีมากเลย
ใช่
เอามาฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนุ้ยค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณยันฮีนะคะที่ส่งของดีๆแบบนี้รวมทั้งคุณนุ้ยด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณน้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณเนย
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ